ทำอะไรประมาณเนี้ยแต่ตอนที่ไอ้เรื่อง ข้าวหน้าไก่อะ เขาไปหาประวิตรก่อนที่ศาลจะตัดสินนะจ๊ะ บางคนคือบางคนดูข่าวแล้วงงไงคือแต่เขาอะวางแผนไว้เป็นหมากๆๆๆๆๆแล้วในขณะที่ฝั่งทักษิณเนี่ยเขายังเชื่อว่า เขาจะยังชนะในคดีนี้อยู่อะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่วางแผนนะเขาก็วางแผนแต่อีกอันหนึ่งผมว่าสิ่งที่ทักษิณก็กระอักเลือดเหมือนกันนะ คือสารัฐสาเลิศเนี่ย คือ
อืม
ก็นึกออกไหมคือนี่ไงมันถึงชี้เห็นเลยว่าเวลาใครมีอำนาจรัฐเนี่ย ทุน นักการเมืองมันจะไหลไปตรงนั้นหมดเลยมันจะไหลไปหมดเลยขนาดตอนเนี้ยยังไม่ชัดเจน 100% ด้วยซ้ำไปว่าหนูจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าภาพเนี่ยมันสวิงมาทางนี้แล้วเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคนที่เป็นกลุ่มทุนพลังงานเนี่ยแต่ก่อนก็ไปอ๊อกแอ๊กอ๊อกแอ๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กกับทักษิณนึกออกไหม คือเมื่อวานเนี่ยภาพมันปึ๊บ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 คือเนี่ยไงมันเป็นสัจธรรมทางการเมืองว่า ที่ใดมีอำนาจรัฐ ที่นั่นจะเป็นตัวดึงดูดทุนเข้าไปแล้วก็จะดึงดูดพวก พูดง่ายๆคือนักการเมืองทั้งหลายเข้าไปเพราะว่าการเป็นนักการเมืองแล้วอยู่ในฝั่งมีอำนาจรัฐเนี่ย มันมีศักดิ์ศรีเหนือกว่าศักดิ์ศรีในที่นี้ไม่ได้ศักดิ์ศรีความดีงามเลยนะมันมีตังเหนือกว่า แล้วมันก็ไม่อดอยากปากแห้ง เพราะฉะนั้นน้าโต้งก็มึงก็พลาดไปแล้วแต่ก่อนไม่รู้เขามาชวนไปเป็นแบบโฆษกพรรคก่อนมึงดูน้าวิมสิน้าวิมอะ น้าวิมอะนะ
ผงซักฟอกกันเลย
นักข่าวรุ่นน้องกูอีกอะโอ้โฮน้าวิมไปเป็นแบบ
ผงถูพื้น
ไปเป็นบอร์ดเบิร์ดอะไรอู้สารพัด ใช่ไหมก็มีคนมาแดกดันผมว่ามึงเรียนหนังสือทำไมเฉลิมชัยเรียนตั้งเยอะเรียนแล้วไม่เห็นเป็นห่าอะไรได้เลยจบมาก็ต้องอะไรล่ะได้อะไรมั่งล่ะ ก็ได้เป็นเฉลิมชัยไง <chuckles> กูก็ได้เป็นเฉลิมชัยไงกูคือนี่ไงผมถึงบอกว่านักข่าวบางคนเนี่ย มันเวลามันเป็นทำข่าวอะมันก็จะเออแต่ถามว่า มีกินไหมก็มีถ้าไม่ตกงานถ้าไม่มีกินก็ตกงานอะนะครับทีนี้ดูน้าวิมสิเห็นไหมแต่ก่อน ก็นี่แหละเขาก็ไปโอ้โฮไปเป็นบอร์ดเบิร์ดสารพัดแห่ง นะเราทำให้เรารู้สึกแบบเอ๊ะทำไมเราไม่ยอมเข้าไปยุ่งกับการเมืองบ้างวะอย่างน้อยๆกูอาจจะเป็นโฆษกพรรคก็ได้เพราะกูก็ปากไม่จ่อยไม่ใช่ย่อยนะน้า นะผมก็ปากไม่ใช่ย่อยนะควรจะไปเป็นโฆษกพรรคอะไรประมาณเนี้ย นะก็พูดเล่นไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยผีจ่อปากไม่หรอกสิ่งที่ผมกำลังคิดว่าทักษิณเนี่ยคงกระอักเลือด เมื่อเห็นภาพนั้นซึ่งมันก็เป็นภาพฉายซ้อนมาต้องบอกว่าจำได้ไหมตอนเนวินบอกจบแล้วครับนาย มันจบแล้วครับนายอันนั้นคือตอนนั้นคือรัฐประหารเมื่อยุคสมัยตอนที่เนวินถูกจับไปแก้ผ้าที่มาร้องไห้บอกว่า
อืม
โดนแบบทหารจับไปแล้วแก้ผ้า อันนั้นคือยุค
สนธิสนธิ
ยุค สนธิบุญอะบิ๊กบังอะบิ๊กบังอะเออใช่ไหมอันนั้นก็
สนธิบุญยรัตกลิน
เออๆอันนั้นน่ะใช่ไหมก็ยุคนั้นน่ะใช่ไหมคือมันปฏิวัติจนกูงงอะประเทศไทยบางทีพูดแล้วต้องมานั่งนึกว่ายุคไหนยุคไหนวะเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะเกิดมาตั้งแต่ 2507 2508เนี่ยก็เจอรัฐประหารมาตั้งกี่ครั้งก็ไม่รู้อะน้านะคือจำไม่ได้หรอกขนาดเรียนรัฐศาสตร์ยังไม่อยากจะจำเลยแล้วก็จำไม่ไหวว่าปีไหนเป็นปีไหนก็ไม่รู้
โอ้โห
แล้วก็ เอาเป็นว่าตอนเนี้ย ทุกคนรู้แล้วนะครับ 3-5 สภาเปิดนะครับ เปิดเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าเขาจะโหวตเลือกนายกกันครับ
วัน
แต่ก็ให้เขาโหวตไปให้เขาโหวตไปผมออกไปโฆษณานิดนึงอย่าลืมนะครับวันที่4เดือนกันยาเนี่ยนะครับเรามีนัดไปเยี่ยมทหารด้วยกันนะครับผมได้คิวเรียบร้อยแล้วนะครับได้คิวเยี่ยมตอนบ่ายโมงเพราะฉะนั้นเราต้องเจอกัน
วัน เออ
12 นาฬิกาตรง ที่ตึกเฉลิมพระเกียรติชั้น 1 โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า วันที่ 4 ตรงกับวันพฤหัสบดีเป็นวันดีวันครู <chuckles> ผมพูดไปเรื่อยทุกวันดีหมดแล้วครับนะฮะทุกวันดีหมดแหละนะครับก็เราได้คิวแล้ว ทหารที่เจ็บป่วยตอนนี้ที่มารักษาตัวของเดิม ชุดหมวดบุ๊กในรุ่นหมวดบุ๊ก7 คนยังอยู่ทุกคนยังไม่มีใครออกจากโรงพยาบาลเลย มาใหม่อีก14มาใหม่อีก14แล้วก็อาจจะมาอีก1ที่ขาขาดที่ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์อาจจะส่งตัวมาเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็จะมีคนที่เราไปเยี่ยมที่เป็น ผู้ป่วยที่จะเป็นทหารที่บาดเจ็บป่วยนะครับจากการสู้รบเนี่ย14 คนแต่ผมคาดว่าจะเป็น15เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะไปเยี่ยมด้วยกันนะฮะคุณจะเตรียมของไปก็เตรียมของไปด้วยนะครับจะมีอะไรไปให้ก็มี15ชุดเตรียมไป15ชุดแล้วกันนะครับ ส่วนคนเดิมพวกหมวดบุ๊กอะไรเงี้ยก็คงจะแวะไปหา ก็ยังเอาง่ายๆถ้าจะเตรียมของไปเมื่อกี้ผมพูดผิดต้อง21เพราะของเก่ามัน7บวก14ก็เป็น21แล้วอาจจะบวกอีก1เป็น22